สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเรื่องราวของแขกรับเชิญในคืนนี้ครับเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรที่เรารู้จักคุ้นเคยชีวิตเคยขึ้นสู่ช่วงสูงสุดมีงานมากมายเคยมีช่วงต่ำสุดตั้งแต่เด็กยากจนเคยเป็นเด็กรับใช้ในซ่องในบ่อนเคยมีชีวิตที่เหมือนจะมีความสุขแล้วก็เกิดความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่เมื่อคนที่รักต้องมาจากไปด้วยโรคมะเร็งร้ายวันนี้แขกรับเชิญของเราจะทำให้เราได้รู้ว่าเราจะผ่านพ้นชีวิตอย่างไรเราจะเรียนรู้การมีชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรขอต้อนรับคุณธงธงมกจกหรือคุณณัฐธีพีระเสรีวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แหมเปิดเรื่องน้ำตาไหลเลย
ทำไม
เปิดเอาซะน้ำตาจะไหล
ถ้าตรงนี้น้ำตาไหลขอให้ฟังประโยคต่อไปก่อน
ได้
เรื่องราวของธงธงนี่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะมีทุกข์มีอะไรได้ยังไงเราเจอหน้าเขาเราก็มีความสุขสนุกสนานเป็นเรื่องที่เฮฮาตลอด
มา
แต่ วันนี้คุณธงธงจะยินดีใช่ไหมเดี๋ยวคุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ
นะฮะ
จะยินดีเล่าเรื่องที่ไม่มีใครรู้มาก่อนและเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตท่านผู้ชมอย่างยิ่ง
นะฮะ
ผมอ่านเรื่องราวมาบางส่วนแล้วนะครับก่อนที่จะได้สัมภาษณ์เนี่ยผมรู้สึกว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอเรานึกว่าธงธงนี่เกิดมาก็ครอบครัวตระกูลมีฐานะพอดูผิวพรรณวรรณะเนี่ยน่าจะ
ครับ
ร่ำรวยอะไรอย่างนี้นะ
ลูก
ชีวิตก็เหมือนจะสนุก
เนาะ
แต่จริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องมาก
มันมีหลายเรื่องหลายราว
ที่ขนาดคนในวงการเดียวกันก็ไม่รู้
ไม่ค่อยทราบเพราะจริงๆแล้วมีรายการติดต่อก็เยอะแต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่ามุมของชีวิตรันทดบังเอิญว่าทางรายการนี้บอกว่าเรื่องราวเศร้าๆเงี้ยแต่มีมุมมองที่ดี
นะ ใช่
ก็มันก็จะช่วยเป็นแนวทางให้กับคนที่ดู
ใช่ถ้าย้อนไปตั้งแต่เกิดเลยคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนโคราช
โคราชที่บ้านทำอะไรเกิดมา
ตอนแรกตอนที่เกิดมาเนี่ยตอนแรก <laughs> คุณแม่ทำร้านสังฆภัณฑ์สอสังฆภัณฑ์แล้วก็มีคณะลิเกด้วยดังมากทั้งร้าน
ค่ะ เป็นสายเลือดศิลปิน
สายได้ศิลปินตั้งแต่เกิด
ครับ
เสร็จเรียบร้อยตอนเกิดยังดีอยู่นะพอเกิดนานไม่ถึงขวบทุกอย่างจบหมดเลย
แล้วยังไงครับชีวิตคุณก็โตขึ้นมาด้วยการต้องช่วยงานบ้านไหมต้องดิ้นรนยังไงไหม
ใช่ต้องดิ้นรนชีวิตก็ตอนนั้นคือตอนเรียนประถมถ้าเราอยากได้เงินไปโรงเรียนเราก็จะต้อง ไปรับ เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งซึ่งอยู่ตรงปั๊มข้างๆบ้านใกล้ๆบ้าน
ตั้งแต่ประถมเลย
ตั้งแต่ประถม
อันนี้ดิ้นรนไปเองหรือว่าแม่บอกว่าเฮ้ยธงต้องไปช่วยแม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ไปเป็นแม่ครัวที่นั่นด้วยก็ไปด้วย
อ๋อลูกก็เลยไปทำด้วย
ไปทำด้วย พี่สาวก็ไปทำด้วย3 คน
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านข้าวต้มปกติจะเปิด6 โมงเย็นเงี้ยแต่เราก็ต้องไปเตรียมงานก่อนตั้งแต่5
ครับ
โมงเย็นจนถึง6 โมงเช้า
แล้วมันจะไปเรียนได้ยังไงกลางคืนมันช่วงเวลานอนคุณ
ช่วงเวลาที่เกิดว่าวันไหนที่แบบลูกค้ายังไม่เข้าอย่างเงี้ยเราก็อาศัยนอนตามใต้ท้องรถบรรทุกไหมหรือบางทีหลบเขาแบบว่าง่วงอ่ะแล้วไปหลับอยู่ในห้องน้ำก็เอา ในค่าจ้างเยอะ
เท่าไหร่ครับ
20 บาท
ต่อคืน
สมัยก่อนก็เยอะนะเราไปโรงเรียนได้ด้วย
อ๋อก็คือมีเงินกินข้าวที่โรงเรียนได้
ใช่
ทำอยู่นานไหมครับ
ก็ทำอยู่หลายปีอยู่
ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นความขัดสนไหมหรือคุณชินกับมันที่เป็น
มันชินอ่ะเพราะคนเราที่เกิดมาแล้วมันเกิดมากับพร้อมกับความว่ายากจนอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดหรือเกินหรือด้อยหรืออะไรมันเป็นปกติ
มันทำได้มันอยู่ได้ไม่เป็นไรกลางวันก็ง่วงหน่อย
มันทำได้ ใช่
อย่างนี้การเรียนจะดีไหม
ก็ตอนประถมได้ที่20 กว่าตอน
จาก20คนในห้อง
44 ครับ
อ๋อก็ถือว่าปานกลาง
ปานกลางอ่าฮะ
หลังจากนั้นโตขึ้นมา
โตขึ้นมาหน่อยก็ตอนนั้นพี่สาวจบม.3 พ่อก็จะให้ไปเล่นลิเกหัดเล่นลิเกที่กรุงเทพเราก็เลยไม่มีใครอยู่บ้านเราก็ต้องออกป่ะตอนนั้นอยู่ม.2 เองก็ต้องออกเรียนมาอยู่ด้วยจนในที่สุดพี่สาวก็มาเล่นลิเกแล้วก็แต่งงาน แล้วก็เหลือเราลูกคนเดียวแม่กับพ่อกลับไปโคราชแล้วก็แม่ก็ไปทำงานเป็นแม่ครัวอยู่ที่ ซ่องเราก็เป็นเด็กวิ่งซื้อของอยู่ในนั้น
หน้าที่คือ
วิ่งซื้อของเขาอยากได้อะไรเพราะว่าผู้หญิงที่มาค้าบริการอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ออกไปเพ่นพ่าน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คือออกไปซื้อของอยากจะกินอะไร
กาแฟอะไรเงี้ย
กาแฟ ผ้าอนามัยแป้งนะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยส่งจดหมายอะไรเงี้ย
อ๋อบริการทุกอย่าง
ก็ต้องเราบริการโดยมีค่าจ้างถึงวันละ50 บาทนะ
เยอะกว่าร้านข้าวต้มหน่อย
หน่อย <laughs> ประมาณนี้ครับแล้วหลังจาก
อยู่นานไหมครับคุณอยู่อย่างนั้นนานไหม
ประมาณ 2-3 ปีมา
2-3 ปี
ก็ขยับขยายมา
ครับ
ก็ดีชีวิตดีขึ้นเชีย
จาก
จากอยู่ในซ่อง
ครับ
แม่ก็มาเป็นแม่ครัวที่บ่อนไพ่
ในมุมของลูกที่อยากจะผมเชื่อว่าลูกทุกคนก็อยากจะแบบแล้วไงอ่ะฉันจะโตอยู่ในจากเดิมเป็นซ่องแล้วก็มาบ่อน มันมีความพัฒนาอยากจะยกระดับชีวิตของครอบครัวเราแม่เราก็ ผัดกับข้าวงกๆคุณเห็นแม่คุณทำหน้าที่อะไรบ้างใน
เป็นแม่ครัวครับแล้วคราวนี้ต้องบอกว่าตอนที่แม่เริ่มเป็นแม่ครัวแล้วตอนนั้นเริ่มกลับไปเรียน
เป็นแม่ครัว
วันนั้นพอจำได้ว่าเป็นวันที่ หยุดก็เลยมาช่วยแม่แม่ก็ทำกับข้าวไปเสิร์ฟอาหารแล้วรู้สึกว่าเขากำลังเสียไพ่อยู่หรือไงไม่รู้เจ้าของบ่อนเขาไม่พอใจแม่มาก
ฮะ
เขาก็ เอาเท้าเตะสำรับแม่กระจายกลางบ่อนเลย แล้วสิ่งที่คนก็โวยวายโวยวายเราก็ไม่รู้ว่าโวยวายอะไรเราก็วิ่งวิ่งวิ่งไปพอไปถึงอะภาพที่มันเห็นตอนนั้นมันก็รู้สึกแบบ
หมายถึงว่าคุณได้ยินเสียงคุณก็วิ่งเข้าไปในบ่อนในตรงนั้นที่แม่เอากับข้าวไปเสิร์ฟ ก็ต้องเห็นจานชาม
ละเกะละกะ
ละเกะละกะ
โดยที่คนอื่นเขาก็ยังยืนอยู่แล้วก็มีแม่เราคนเดียวที่กำลังนั่งก้มเก็บเม็ดข้าว ที่มันร่วงอยู่
มันดูว่าแม่เราต่ำต้อยเหลือเกินอย่างนั้นอ่ะ
พอเห็นแล้วเรารู้สึกแบบ
เหมือนแบบทำไม
เราไม่ได้วิ่งเข้าไปช่วยแม่ในทันทีเดี๋ยวนั้น
มันช็อก
แต่มันโกรธตัวเองแล้ววิ่งออกมาข้างนอกแล้วก็ร้องไห้อยู่แบบร้องไห้อยู่นานมากมองไปแล้วก็ร้องแล้วก็ร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่กับตัวเองว่า เฮ้ยแล้วจะมีชีวิตอยู่อย่างนี้อยู่อีกนานไหมโตจะตายอยู่แล้วทำไมเป็นที่พึ่งให้แม่ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เราจะมีหนทางทำอะไรไหมที่ไม่ให้แม่เราต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ อันนั้นเป็นความฝังใจ
ฝังใจมาก
ผมเดาว่านี่เป็นปมหนึ่งถ้าเราเลือกใช้ปมนี้ไปใน หนทางที่เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากน่าจะเป็นปมที่น่าสนใจทีเดียว
เราก็
คุณรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
รู้สึกอย่างนั้นว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรจะยอมลำบาก จะยอม ไม่ว่าแม่จะเหนื่อยขนาดไหนเราก็จะยอมที่จะเหนื่อยแทนแม่เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราก็จะเป็นของแม่ทั้งหมด ครอบครัวเราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่า ไม่ว่าเราจะลำบากขนาดไหนลำบากแบบนี้แต่ชีวิตเราครอบครัวมีความสุขมากตอนนั้นเราจำได้ว่าอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก
อบอุ่น
อบอุ่นเรียนหนังสือแล้วกลับมาเรียน กลับจากเลิกจากโรงเรียนก็จะมาทำความสะอาดบ้านรอแม่ แม่ก็จะมาถึงบ้านเป็นคนที่สองแม่ก็จะมาทำกับข้าวไว้รอพ่อและพ่อจะมาเป็นคนสุดท้ายพอพ่อเปิดประตูกั๊กเราก็จะวิ่งแอบซ่อนตามตู้เสื้อผ้าตามใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะคอยมาจ๊ะเอ๋อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กซึ่งแม่เนี่ยเขาชอบมาแอบกับเราอย่างเงี้ยมาหัวเราะ
ฮะ อ๋อแม่เล่นด้วย
แม่เล่นด้วยแล้วแม่ก็ชอบแบบว่าหัวเราะคิกๆกลัวพ่อหาไม่เจอนานนะคิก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  เริ่ม
ให้พ่อได้ยินเสียง
น้องก็โอ้โหแม่แม่ พ่อได้ยินอีกแล้วแต่หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตที่มันลำบากจริงๆแล้วมันก็มีความสุข ก็ไม่ได้คิดว่ามันชีวิตขาดอะไร
มันไม่จำเป็นต้องรวยก็มีความสุขได้
ได้
ถ้าครอบครัวอบอุ่น
อบอุ่น
นั่นเป็นต้นทุนที่ดี
ที่ดีมากแล้วก็เราก็รู้สึกว่าชีวิตอบอุ่นมาตลอด
วันหนึ่งชีวิตคุณธงธงก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสามารถเข้าสู่แวดวงบันเทิงได้เรียนจบชั้นไหนยังไงครับตอนนั้น
ครับ อนุปริญญานะ
ด้านอะไร
เรียนบัญชี
แต่
ซึ่งคราวนี้ตอนเรียนหนังสือเนี่ยเป็นคนที่ สนุกสนานเวลาตีความอะไรที่วิชาไหนที่มันเครียดๆอาจารย์สอนแล้วมันเครียดเหลือเกินเพื่อนเรียนไปแล้วมันเครียดอาจารย์ดุอ่ะหนูสามารถทำให้อาจารย์หัวเราะและเพื่อนหัวเราะได้ในห้องเรียนจนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เป็นตลกหน้าม่าน
อ๋อคุณเป็นคนอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
หนูเป็นคนมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเพื่อนก็บังเอิญว่า JSL เนี่ยเขาก็มี รายการขบวนการจี้เส้น
ครับโอ้โหนานแล้วเหมือนกันนะ10 กว่าปี
ประ กวดตลก
ครับ
เพื่อนก็ส่งชื่อเรามาโดยที่ไม่ถามเราสักคำ
มาอีกแล้วเหมือนนางงามเลยเพื่อนสมัครให้ตัวเองไม่ได้อยากสมัคร
เพื่อนสมัครให้ไม่ได้อยากสมัครแล้วเพื่อนก็ไม่มาเป็นเพื่อนด้วยนะ
ครับ
เรามาสมัครเองมาตอบคำถามเองตอนนั้น
ตอนนั้นคุณอยู่กรุงเทพยัง
ยังอยู่โคราช
จากโคราชมา JSL มาที่นี่นะที่เดิมเนี่ยนะฮะบริษัท JSL เนี่ย
ใช่ ลาดพร้าว107เนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์มานู่นนี่
ครับ
เขาก็บอกว่าเราเข้ารอบ12 คนสุดท้ายวิดีใจ
โอ้ย ไม่ธรรมดา
เอ้ยไม่ธรรมดา ระหว่างนั้นระหว่างที่เข้ารอบมาแล้วพี่รงรู้สึกว่าคุณจตุรงค์เนี่ยเขาก็มาเป็นกรรมการด้วย
ครับ ฮะ
เขาก็เลยชวนมาเล่นตลกด้วย
เห็นแววนั่นคือที่มาของการที่ได้อยู่คณะของคุณจตุรงค์
เห็นแวว และเป็นที่มาของธงธงมกจก ได้ใช้สกุลมกจก
ธงธงมาจากอะไรครับตั้งจากอะไร
ธงธงเป็นชื่อเล่นเพราะตอนเกิดเกิดเวลากระทง
อ๋อธงธงนี้ทอทหารเหรอผมนึกว่า
หนูว่าตีความเป็นธงทอธงดีกว่าแล้วคุณทาทาดังมาก <laughs> หนูก็เลยนั้นหนูขอเป็นพี่น้องกับทาทาได้ไหม
เลย อ๋อธงธงมาจากช่วงนั้นทาทาดัง
ดังมาก
เราเลยเป็นธงธง
ธงธงเป็นน้องสาวทาทา
อ๋อ
เป็นน้องด้วยนะไม่ยอมเป็นพี่ เป็นน้อง
หน้าด้านๆนะหน้าด้านๆไม่เคยถามทาทาด้วยว่าเขาโอเคเปล่าหลังจากนั้นไปแสดงตลกกับพี่ลงเกิดเลยไหมแบบใช่เลยสุดยอด
น้องทาทา โอ้ยเราเป็นคนสนุกสนาน
อ่ะ
เวลาขึ้นเวทีจะเหลือเหรอ
<laughs>
ยืนเน่าอยู่7 เดือน
ทำไมอ่ะ
เล่นไม่ออกชีวิตการทำงานกับชีวิตจริงมันชีวิตในวัยเรียนมันไม่เหมือนกันนะ
เน่าอยู่7 เดือนทำไงต่อ
ก็ลาออกสิ
ออกเลยกลับโคราชบ้านเรา
ออกเลยก็บอกว่าเราคงไม่เหมาะยังไม่กลับเรามีเงินเก็บสักก้อนนึง
ครับ
เราก็เลยไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่กับเพื่อนที่โบนันซ่ากะว่าทำธุรกิจดีกว่าเว้ยเราลุ่ง
ขายเสื้อผ้า
ว้าวลงทุนกัน 3-4 หุ้น
อ่า
คนละ 3-4 หมื่น
ปรากฏว่า
เจ๊ง
<laughs> เจ๊ง
คราวนี้ก็กลับมาตอนนั้นวัดหลวงตาอิน
เอาอะไรต่อ
ให้หวยดังมากเราก็เลยไปขายหอมขายกระเทียมเชื่อไหมขายได้วันละเป็นตันกำไรวันละ 2,000 คุณพระ
ขายดี
ขายดีมาก
แล้วทำไมเราจึงเห็นคุณมาทำงานบันเทิงทำไมเราไม่เห็นว่าธงธงเป็นเท่าแก่ขายหอมกระเทียม
ก็เพราะว่าเขาให้หวยแม่นอยู่ประมาณสัก10 งวดมั้งงวด
พอช่วงหลังหาย
หายไปเลยช่วงหลังโดนกินตลอดหายว่างเชียว
ชาวบ้านไม่มา
ชาวบ้านไม่มาแล้วหอมกระเทียมไปขายใครอ่ะ
<laughs>
ขายใครดีขายใครไม่ได้แล้วทำไงก็มานั่งคิดเอ๊ะเราทำไงดีเนาะมันทีมันต้องก้าวต่อไปแล้ว
อ่ะ
คราวนี้เหมือนกับว่าไม่อยากให้แม่ทำงานแล้วทำงานคนเดียวดีกว่า
จะพยายามหาเลี้ยงแม่
พยายามหาเรื่องก็เลย เอกจะเปิดร้านขายผลไม้ดีกว่าไหมมันก็ต้องใช้เงินทุนต้องเซ้งร้านทั้งโทรหาพี่ลง พี่ลงขอยืมตังค์หนูจะเปิดร้าน พี่ลงบอกอ่ะอยากได้ตังค์ต้องมาทำงานงานอะไรอ่ะก็มาเล่นตลกกันสิ จริงเหรอคือจะมาไม่มาไม่มาก็ตามใจ
อ่ะ
ก็เลยมา แล้ววัน
โอ้นี่เป็นเพราะพี่ลงบังคับให้กลับมา
ถูกต้องเขาเป็นผู้มีพระคุณมาก
อ่า ครับครับ
เสร็จเรียบร้อย พอมาถึงวันนั้นเป็นวันแรกที่เขาเล่นมุกชุดแล้วเรา
มุกชุดเป็นไงมุกชุด
มุกตลกมันจะมีมุก
อ๋อนัดเรื่องกันว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องนี้คุณเป็น
นัดเรื่อง เล่นเป็นนางพยาบาล
เหมือนเล่นละคร อ่า
ก็เล่นเตรียมมุกกันเสร็จเรียบร้อยไปเล่นคนขำอ่ะ
อ๋อก่อนหน้านั้น7
เฮ้ย
เดือนแรกที่เน่านี้เล่นเป็นผู้ชาย
ก็ผมเป็นผู้ชายครับ
อ๋อ ครับ
ผมก็เป็นผู้ชายครับ
แน่นะเว้ยเองเป็นผู้ชายแน่นะเว้ย
ผมเป็นผู้ชายครับผม
<laughs>
ก็เลยเห็นว่า
ฝืนๆเล่นเป็นผู้หญิงดู
ลองฝืนๆเป็นผู้หญิงดูซิว่ามันจะได้ไหม
<laughs>
โอ้ยเกิด
อ๋อนี่คือที่มาของธงธงที่เรารู้จัก ทุกวันนี้ที่เห็นเขาเล่นเป็นตุ้งติ้งอะไรเนี่ยฝืนทั้งนั้น
ทั้งนั้น จริงแล้วผมเป็นผู้ชายครับมา
<laughs> ได้ผล
ได้ผลพอเล่นบทแบบ เป็นกระตุ้งกระติ้งบทผู้หญิงเงี้ยคนดูชอบจนในที่สุดก็เลยมาออกรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเมื่อปี 44 นะฮะแล้วก็ปี
ครับ
45 The Weekend Link ดัง
อ๋อช่วงนี้ช่วงพีคเลย ช่วยให้ความรู้เป็นอุทาหรณ์สอนพี่หน่อยว่าเวลาคนเขาดังเขากี่รายการกันน่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตอนสมัยที่ดังมันมี10 กว่ารายการ
พร้อมกันเหรอ
พร้อมกัน
เป็นพิธีกรเป็นอะไร10รายการ
เป็นผู้ช่วยพิธีกรบ้างเป็นพิธีกรเองบ้าง
ครับกี่รายการครับพี่
13 รายการ
13 รายการเป็นตัวประจำ
ตัวประจำ ไม่ต้องเล่นละครกันเลยละ
โอ้โห
คิวมันไม่ได้จริงพี่ดูจะมานั่งคุยกับหนูมันไม่ใช่
คุณธงธงจะขอคิวไปออกรายการนิดนึงแบบว่า
คือมีเวลาให้แค่ครึ่งชั่วโมงนะถามอะไรมากปะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
มันเป็นอย่างนั้น ชีวิตมันเป็นอย่างนั้น
ทุกวันนี้มีกี่รายการ
ไม่เหลือสักรายการ แม้แต่
ชีวิตมันอย่างนี้จริงๆนะ
ชีวิตนี่มันแบบสูงสุดสู่สามัญถามว่าคือรายการมันอยู่ดีๆมันเคยมีรายการแล้วอยู่หายเกลี้ยงในขณะที่รายการหายไปแต่หนี้สินที่เราสร้างไว้มันยังอยู่เหมือนเดิม อ้าวแล้วทำไงอ่ะแต่มันหายเอาอะไรมาส่งล่ะ
เป็นหนี้
เป็นหนี้แล้วทำไงเสร็จนี่ยังไม่พีค นึกถึงวันที่ถ้าเราต้องเสียเขาไปจริงๆเขาเป็นคนที่บอกได้เลยว่า เรารักเขามากที่สุดถ้าพี่ธงอยากจะให้เคราะห์มันหมดจากชีวิตไปจริงๆอ่ะพี่ธงต้องเข้ากรรมฐานค่ะไปกับกิ๊กไหม
เหตุการณ์แบบนี้เราต้องเจออีกหลายครั้งมากๆเลยเพราะว่าคนที่เรารักก็ต้องพบเพื่อจากพบเพื่อพรากอยู่แล้วถ้าพี่ธงทำได้พี่ธงก็จะสามารถเหมือนกับผ่านวิกฤตในชีวิตแบบนี้ไปได้อีกเรื่อยๆ
ฐานะคนเดินทางคนหนึ่งเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบดูสารคดีเดินทางมากๆและนี่คือภาพบนปล่องภูเขาไฟนะมีทะเลสาบกรดอยู่
สวยงามยังมีคนคิดไปทำมาหากินบนนั้นอีกแล้วฮะ
ใช่นี่ฮะ
ก่อนจะไปชมเรื่องราวต่อในช่วงหน้าตอนนี้เราไปพบกับช่วงเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องกันก่อนครับ เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีครับ เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องๆโรงเรียนวัดหนองไผ่นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียวนะครับแต่ผมยังมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทำกันจะเป็นอะไรไปกันเลยเย้ วาดภาพระบายสีเสริมทักษะคือกิจกรรมที่เนจะทำร่วมกับน้องๆในวันนี้นะครับ การระบายสีสวยๆเป็นการสอนให้เด็กๆรู้จักสีต่างๆฝึกทักษะการเคลื่อนไหวของมือสายตาและสมองด้วยครับ น้องๆกำลังเพลินเลยนะครับเดี๋ยวผมขอออกไปเตรียมอาหารให้น้องๆก่อนเลยนะครับ เพราะเจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องให้ความสำคัญกับอาหารที่มีส่วนช่วยพัฒนาร่างกายและสมองให้โตสมวัยครับมาม่ากราฟกราฟคือเมนูเด็ดประจำวันนี้ลวกเส้นมาม่าเป็ดพะโล้ให้เหนียวนุ่มน่าทานกันก่อนตามด้วยเป็ดตุ๋นเนื้อนุ่มราดด้วยน้ำซุปหอมๆก็อร่อยแล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องขอมอบผลิตภัณฑ์มาม่าให้กับน้องๆทั้งหมดนี้เลยเย้
สนับสนุนโดยโครงการมาม่าเพื่อน้อง
ว่าหัวใจยังเต้น